สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ ยายมาแต่หาเห็ด ยายก็สิมายาม
มายามรอบที่ใส่ไว้มื้อวานนี่พี่น้อง
หยังเฒ่า <laughs> หมานบ่หมาน
มาฮอดบ่าย 3เด้อพี่น้อง
หมานบ่หมานก็ติดตามยายเด้อจ้าเด้อ ไปลุ้นไปเบิ่ง
สวัสดีครับ
ไปลุ้นยายเบิ่งสิหมานบ่จ้า ไป
เดือมป้า
ไห้
นี่
โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย เห็นเผือมป้าบ่นี่ เผือมป้า เห็นบ่นี่ มองป้าเพิ่นไข่นะเฒ่า เป็นจุดปวกจังซี่นะ เห็นบ่พี่น้องนี่ เออ ยายจิไปกะตาทอง ลุ้นเบิ่งสิหมานบ่ <laughs> ใส่ไว้แต่มื้อวานยายก็ไปหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็เลยสิมายามเบิ่ง มา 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 จ้า จ้า ยามไปแต่พี้เลยก็ได้เจ้า แล้วก็อ้อมไปพุ้น <laughs> ไป แฟนคลับใหม่หรือแฟนคลับเก่า หรือแฟนคลับ
ยามไปเลยนะยามไปเลยว่าตี
ทางในหรือต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ
ยามไปเลยว่าตี
เป็นกำลังใจให้ยายแน่ ยามเลยเฒ่า ยามเลย หมานไหม <laughs> เด้อจ้า หลังที่หนึ่งเด้อจ้าเด้อ
มันดอก มันโหกหมด
เออหาเห็ดมาแล้ว
มันโหกอยู่เนาะ
สิเอาไว้ถ้าแกงเด้อจ้าเด้อ ได้ แล้วก็สิมายาม
มันโหกหมด บอกว่ามันโหก
ให้
ผีทางใต้พี่เนาะ
อ้าว หมานบ่หมานก็
มันโหก มันโหกหมด
ยกติล่ะ
ก็สิยกขึ้นละแม่
นาน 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 พี่น้อง หมาน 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 โหก็ถือคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว หมานแล้วจ้า หมานแล้ว
เด้อพี่น้องเด้อ
นาน นี่ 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 พอได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้าเนาะ ยายก็ไปหาเห็ดเนาะ ทางเช้าก็บ่ได้ยาม ยายก็มายามทางแลงเด้อจ้าเด้อ ไปลุ้นอีกหลังที่ หลังใหม่อีกเนาะเฒ่าเนาะ
ใส่อยู่จ้า
ใส่ใหม่อีกแล้วเด้อจ้าเด้อ หากินหาอยากแบบนี้เลยเด้อจ้า จั่งได้กินได้อยากเนาะจ้าเนาะ นี่ได้ลม พี่น้อง ลมว่อยๆเลยมื้อนี้ ลมว่อยๆเลย ฝนมันเซาตกแล้ว มันก็ลมมาเนาะพี่น้อง มาอีกแล้ว หลังที่สองเด้อจ้าเด้อ วันนี้ก็ไปหาเห็ด โอ้ย ก็ย่างจนเมื่อยแอแหละ มาหายามรอบต่อเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องเอ้ย นี่คือบ่เห็น
เอา หลังที่สอง
คือบ่เห็นปลาดิน นี่พี่น้อง
เออ
เก่าสามโต
สาม พี่น้อง สามโตสี่โตจังซี่แหละ จะได้กระเล่มเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ถืกแน่บ่ถืกแน่ มันสิหมานซุมื้อได้ติเฒ่าเอ้ย
ก็หมานไปถือ
เออ
เนาะ คนต่อหมาน
เออ นั่น
เดี๋ยว
เฮ็ดติเฒ่า มื้อหมาน มื้อบ่หมาน แม่นบ่
แม่น แม่นอยู่พี่น้อง
นี่ก็ต่อหมานบ่หมาน ก็ต่อขังน้ำขังไว้เรื่อยๆ จังซี่แหละจ้า ถ้าหามันถืกกบใหญ่เนาะเฒ่า
ฮอดกบเฒ่าพุ้นแหล้ว
กบเฒ่า ไป
ไปพุ้นติ
ไปจ้าเด้อบัดนี้ เออ ลุ้นดีเบิ่ง ลุ้นดีเบิ่งจ้า มันล่มแหมพี่น้องเอ้ย ดังวือวือวือก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ลมม้วยว้อยเลย ลุ้นอีกเบิ่งหลังที่สาม หมานๆ แน่เด้อพี่น้องเอ้ย หมานๆ แน่ อ่ะ หลังที่สาม
เป็นจังได๋
เป็นจังได๋ ออกหมดติ
โอ้โห ไต่
โหกอีกติ ดูดทางออกไต่ติพี่น้องเอ้ย นาน อู้ หลังนี่ถืกประจำเลยเนาะ
ปลาเข็งแม่ใหญ่
ปลาเข็งแม่ใหญ่เด้อจ้าเด้อ โอ้โห ปาด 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 มื้อนี้ได้ปลาเข็งใหญ่ พี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้ได้ปลาเข็งใหญ่ พี่น้อง
ที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เทแล้ว ได้ปลาเข็งใหญ่เด้อจ้าเด้อ หลังนี่ ให้เบิ่ง เออ เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง นั่น อุ้ย ออก <laughs> โอ้ย โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย ปลาเข็งใหญ่บ่อยากออกมาตัวนี้พี่น้องนี่
เงียง
เห็นบ่
แค่เงียง
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นปลาเข็งตัวใหญ่บ่นะ เออ ตัวนี้อิ่มเลยพี่น้อง นั่น
จนอันนี้
ตัวบักใหญ่ จน
ให้ล่ะ ปลาซิว โอ้ย
นี่พี่น้อง นี่แล้วแลงแล้ว เด้อกะ เด้อจ้าเด้อ แล้วแลงอยู่ จะไปใส่กะเห็ดได้มามื้อนี้ อีกแล้วเด้อจ้านี่ <laughs> ใส่ไว้ แล้วฝนตกมาอีกก็จะได้ถืกเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน ขนาดบ่าย 3 ล่ะ ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนแฮง บ่มีขี้หมีก อันนี้มีขี้หมีกน้อยๆ เลยจ้ะ มื้อแลงสิตกอีกบ่เนาะ ตกมา ตกมา ให้มันถืกหลายๆ พอยายจะได้เฮ็ดปลาน้อยกินเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาก็เฮ็ด หาเฮ็ดหาอยู่หากินจั่งซี้แหละ เออ ยังบ่ทันแล้วติเฒ่า
พี่น้อง
เสียงนกตุ้มฮ้องอยู่ตุ้ม ตุ้ม
ยามรอบละเทื่อหนึ่ง เหลืออีกหลังหนึ่งเด้อพี่น้อง ลุงป้า
โอ้ ลำเป็นอยู่ตัวนี่ตาทอง ว่าแต่ลำบ่เป็น ออกนะ หลังที่สามเด้อจ้านี่ หรือหลังที่สี่ <laughs> เฮ้ย จะนับพริก นับถืกเด้อจ้าเด้อ โอ้ย ไห หมานบ่น้อ ลุ้นเบิ่ง ตาทองยก ยกขึ้น หนึ่ง สอง สาม
ไว้ซ้ำนี่ก่อน หมดครบ
นั่น
หมดครบพี่น้อง
นี่ ได้แต่ปลาข่อ เอายกขึ้นเบิ่ง
พี่น้อง
เออ สิถ่ายเบิ่ง เออ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เอากระแทกเบิ่งเถอะ นั่น
แน่
อี อุ้ย แม่นออกได้ติเฒ่า
รอดแน่อยู่
อุ้ย โอ้ คันบ่รอดสิได้หลายกว่านี้อยู่ดอกเด้อจ้าเด้อนี่ นี่รอดอยู่เด้อจ้าเด้อนี่ นี่ ได้แต่ปลาข่อน้อย โอ้ มันรอดออกตัวนี้พี่น้อง นั่น นี่ ได้หลายเติบอยู่เนาะจ้าเนาะ โอ้ หมดครบ
หมดหลายเลย
หมดหลาย หมดหลาย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ แกงใส่หน่อไม้ส้มมื้อวานก็แซ่บแซ่บ มื้อนี้สิเอาไปไว้ถ้าเฮ็ดจะได้กินเนาะเฒ่านี่ อุบ่ เออ อุบ่ปาก
อุว่า อุก็อุ อุก็อุ
พี่น้องเนาะ อีก หมดหม่องยาม <laughs> ย่างเลาะไฮ่เลาะนาก่อนบัดนี้ ย่างไป โอ้ หม่องนี้ เพิ่นเฮ็ดซื้ออีหยังไว้นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง นี่ต้นบักขะนิ่งงามๆ เด้อจ้านี่ โอ้โห กินหน่วยอยู่เด้อจ้านี่ เขาเอิ้นบักคะนิ่ง ภาษาไทยเอิ้นบักคันก้น ต้นใหญ่ๆ งามๆ เอาเนาะ หาจังซี่แหละจังสิได้กินได้อยากเนาะ คันบ่หาก็บ่ได้กิน หันมาเบิ่ง ได้หลายเนาะ
ฮ้อนพี่น้อง ย่างหลายก็ฮ้อน ตากแดด
ไป
แดดจ้าเลยพี่น้อง
ฮ้อนแฮงยังวะ ไห้ ปัดอยู่ไส โอ้ เราก็ตัดให้งัวกินติเนาะ เจ้ามันได้หลาย ไปบัดนี้เฮา ยายก็สิพาสับหน่อไม้อีกเด้อจ้าเด้อ ก็เอาไว้ก็สิยาวเนาะพี่น้องเนาะ ยายสิพางัดทั้งงัดอีก ยามมาแล้วนี่ เดี๋ยวจะมางัดทั้งงัด ปล่อยไว้ก็สิยาว แล้วก็จะเอาไปแจกพี่แจกน้อง งัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปเถอะ <laughs> หาย ข่อยสิไปทางไหนบัดนี้ อู้ พี่น้อง อุ้ย ข่อยสิแล่นได้ติ แต้นแต้นเด้อพี่น้องเด้อ ยายว่าสิบ่ให้เห็นดอกจ้า เอาไว้ก็ยาว เดี๋ยวเอาไปให้พี่ให้น้องกินเนาะเฒ่าเนาะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ตาทองก็สับได้ แต่ยายบ่ได้ถ่ายให้เห็น โตขึ้นสูงๆ แฮงๆ เบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ ขนาดต้นนี้ก็ยังสูงล่ะพี่น้อง เมื่อวานต่ำๆ เอง หน่อที่สอง นั่น ต้องมีเจ็บแน่เลยเฒ่า <laughs> งัดทั้งงัดต้องมีเจ็บแน่ เอ้า หน่อที่สอง มาเด้อพี่น้อง มางัดเอาในยายเด้อนี่ ก้อนี่ได้กินหมดปีพี่น้อง นี่
งามพี่น้อง
เออ งาม เอาไปตั้งไว้พุ้นเลยเจ้า
มันนี่บ่
อู้
งัดไปเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> งัดอีกล่ะ
งัดขึ้นน้ำ
เออ
หน่อไม้แตก
หนึ่ง เป็นหยังเฒ่า งัดจะว่าอีหยัง
น้ำหน่อไม้แตก
<laughs> ระเบิดออกน้ำติ เออ เห็นบ่พี่น้อง เออ มาเด้อ มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ยายว่าสิบ่ อย่าเบื่อยายเด้อ ยายงัดอีกล่ะ กับตาทอง เอาไว้ก็สิยาว มื้อวานก็บ่ได้งัดให้เบิ่ง <laughs> มื้อนี้ค่อยมางัดให้เบิ่ง ปาด เออ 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 นี่ เอาไว้มันออกอีกนะ โอ้ย หน่อนี่บ่เอา ตาทองว่ะ มาขึ้นแล้วเทิงๆ
จองก่อน
เจ้าเป็นหยังนั่น ลงมานั่น
เฮ้ย
<laughs> เอาไปไว้ เออ หนึ่งหน่อนับ สอง เอา สาม สี่ งัดใหม่ ตัวยาวๆ นี่ สี่แล้ว เออ โอ้ หน่อเดียวอิ่มเลย เอานี่หาตัวนี้เท่า เด้อ อุ้ย เสียมพอสิบ่หักติ สับลงเลย
สับลงมาได้ เสียมเจ้าก็บุญน่ะเนาะ
จะคอยเอามีดมาพันเอาเด้อจ้าเด้อนี่ เอามาเอาตัวนี้เท่าใกล้ๆ นี่ สับหน่อ อันนี้ยามรอบแล้ว มาสับหน่อไม้ต่อเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปแกงใส่ เอาไปหมกใส่นี่เจ้าหน่อหนึ่ง เออ โอ้ย มันขึ้นหอนในก่อ ไงเบิ่งเขามันสิไงได้บ่ นี่ เอาไป เออ นั่น เออ นั่น โอ้ย เอายากคือกันกับ <laughs> หน่อไม้ไผ่ป่าอยู่ตัวนี่
มันก็ขึ้นน้ำต่อ
งัดทั้งงัดคือเก่า ว้า ว้าย นี่ ซ้ำนี่แหละเนาะ
เหลืออยู่สี่ห้าหน่อพุ้นแหละ
เหลืออยู่สี่ห้าหน่อเด้อจ้าเด้อ
ไว้ให้มันขึ้นเองก็ มันขึ้นก่อน จะค่อยสิมา
ได้เต็มไปอีก ไปเลย เฮาไปเฮือนบัดนี้ ในเฮือนแล้ว ฮอดเฮือนแล้วเด้อจ้านี่ ได้จักหน่อละเฒ่านี่ นับเบิ่งเด้อเฒ่า นี่ก็ได้ ยามมานี่ก็ได้ ยามมานี่ก็ได้ พอได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้าเนาะ
เก้าหน่อพี่น้อง
ก็ตัวยามมามื้อนี้ คลิปรวมอีกแล้วเด้อจ้านี่ นี่ยามมา แล้วก็มาสับหน่อไม้หลายๆ ใหญ่ๆ นับกี่ นับทีละ
เก้าหน่อพี่น้อง
เก้าหน่อนะ
จ้า
โอ้ เอาไปแบ่งพี่แบ่งน้องเนาะ บัดนี้เนาะ จ้า กินบ่หมดดอกจ้านี่ เดี๋ยวไปยายก็สิจบ ยายก็สิจบคลิปเด้อจ้าเด้อ อย่ามานั่งเฮียกตะทอง นี่ยายได้
คลิปยามรอบ
คลิปยามรอบเด้อจ้ากับสับหน่อไม้เด้อจ้า
กับสับหน่อไม้
คันชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณเด้อจ้า ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้าเด้อ คลิปมั่วของยายเด้อจ้าเด้อ คลิปรวมเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
รักนะทุกคน เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปได้เลยจ้า